มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน
ก็อยากรู้เยอะๆ
ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปก็เก่งขึ้นทุกที
ต้นไม้ที่มีต้นเขียวๆทั้งต้นแบบนี้ มีใบใหญ่ๆยาวๆแบบนี้ แล้วก็มีผลเป็นเครือใหญ่แบบนี้ ต้นกล้วย
นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้ โห มันหักเร็วด้วย โอ้ต้นกล้วยยาวจัง
เดินไปก่อน
ใบของต้นกล้วยเรียกว่าใบตอง
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาห่อข้าวเหนียวหมูแดง
ต้องเช็ดทำไมอ่ะ
ทำความสะอาดใบตองของเราจะได้สะอาดไง
มา เดี๋ยวหนูจะหนีบให้ กินไปแล้วหนู ใบตองใช้ห่ออาหารได้ ชุบชุบ
ให้ทั่วเลยนะคะ
เสร็จแล้วหนึ่งห่อโอ้สวยจังเลย ส่วนที่แข็งๆยาวๆแบบนี้คือก้านกล้วย ไปเหลือไว้ทำไมอะคะ เพื่อจะเป็นหาง
ใช่ ถูกต้อง
<laughs>
เออ เนี่ย อย่างนี้แล้วก็มีขนชี้ออกมันเป็นหาง ดึงเลย
เอามาทำมาก้านกล้วยได้เลย ผลของกล้วยกินได้ อะไรอร่อย พี่กบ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 พี่กบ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  พี่กบพี่ กบกบพี่กบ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 เอ และต้นของกล้วยนี้จะเอาไปทำอะไรดีนะ ต้นกล้วยที่ตัดออกมาได้เป็นวงกลม จะแปลงร่างเป็นอะไรกันนะ เอาใบตองใบของต้นกล้วยฉีกให้เป็นยาวๆ แล้วเอาต้นกล้วยมาวางบนใบตอง เอาดินสอขีดรอบๆตัดใบตองตามรอยเป็นวงกลมใช้ของมีคมระวังด้วยนะคะ ติดใบตองกับต้นกล้วย ตะปูมาแหลมระวังด้วยนะคะ ฉีกใบตองยาวๆ2 อัน เอาเข็มหมุดปักไว้ และเอาใบตองมาไขว้กัน ไขว้กันไปเรื่อยๆ พับใบตองเป็นสามเหลี่ยม จับไขว้กันแล้วติดลงบนต้นกล้วย ติดไปรอบๆเรียงกันจนเต็ม เอาดอกไม้มาใส่ข้างใน ใส่ธูปกับเทียนด้วย ได้เป็นกระทงดอกไม้สวยจัง เอากระทงสวยๆจับต้นกล้วยไปลอยในน้ำวันลอยกระทง ภูมิใจจัง กระทงทำเอง
น่าทึ่งจริงๆ ต้นกล้วยเอามาทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง
ใบตองใช้ห่ออาหารได้ เสร็จแล้วหนึ่งห่อโอ้สวยจังเลย พี่กับ เอาไปทำมากันกล้วยได้เลย ผลของกล้วยกินได้ ภูมิใจจัง กระทงทำเอง ต้นกล้วยที่ตัดออกมาจะแปลงร่างเป็นอะไรกันนะ
เรื่องสนุกๆแบบนี้มีอยู่ทุกทีที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิ